รีวิวป้ายยาคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกรงหนูสามชั้นนั่นเองแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาคุยกันว่าอันเนี้ยมันย้ำแล้วนะว่ากรงหนูกรงเม่นนะครับก็เอาง่ายๆว่าสำหรับน้องหนูกับน้องเม่นนั่นแหละส่วนเลี้ยงพันธุ์อะไรได้บ้างก็คือหนูพันธุ์เล็กๆได้แทบทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ก็ได้เป็นดังนี้เลยอันนี้คือประกอบเสร็จแล้วนะครับแต่อาจจะแบบชุยๆหน่อยเนาะส่วนใครอยากจะเอาแค่ชั้นเดียวก็ได้แต่มาสามชั้นนะก็คือภายในกรงมันจะสูงขึ้นนะครับแล้วก็เนี่ยจะไว้แค่ตรงกลางก็ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วแต่ชอบละกันนะครับอ่ะทีนี้อุปกรณ์ได้ก็เป็นดังนี้ที่เห็นเลยต่อมาก็ในส่วนของจักรก็ขวดน้ำที่ให้อาหารตามนี้เลยนะครับได้ทั้งหมดเลย ส่วนราคาก็อยู่ที่ไม่เกิน สองถึงสามร้อย บาทนะครับผมไม่ได้พูดแต่ร้านผมนะเผื่อมีร้านอื่นด้วยนะครับอ่ะเสร็จทีนี้มันเป็นรุ่นใหม่มันต่างจากรุ่นก่อนยังไงคือถ้ารุ่นก่อนเนี่ยมันจะมีแค่แบบบันไดมาละครึ่งเดียว ครับมันมีครึ่งเดียวแต่ไอเนี้ยรุ่นใหม่เอาง่ายว่ามันทำหน้าเต็ม ต่างกันแค่นี้นะครับอ่ะอันนี้ให้ดูชัดๆนะครับก็ชั้นเนี้ยคืออยู่ในนี้แหละทั้งสองชั้นนั่นเองเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นบ้านที่สามารถให้น้องอยู่ได้หรือบางคนจะไม่เอาชั้นเลยจะเอาแค่บ้านอย่างเงี้ย ไว้ข้างล่างเลยก็ก็ยังได้คือมันแล้วแต่เราจะสะดวกว่าแบบไหนก็เอาตามที่ชอบแล้วกันนะครับ สำหรับขั้นตอนในการประกอบจะเป็นดังนี้นะครับอุปกรณ์ก็จะได้แบบนี้ก่อนเลยนะหลังจากนั้นก็แยกครับเช่นเดิมเหมือนกับทุกคลิปเลยอันนี้คือสิ่งที่เราจะได้นะครับเนี่ยผมมาบอกให้ดูตามนี้เลยนะครับ อ่ะเป็นกี่ชิ้นทั้งหมดมันเป็นสามชั้นนะครับอันนี้อ่ะส่วนบันไดเนี่ยบางคนอาจจะไม่ทราบคือทำการแยกออกมานะ นะครับ คือตอนแรกมันจะติดกันอยู่เนาะต้องทำการดึงออกมาก่อนอ่ะอันนี้คือส่วนจับคืออุปกรณ์นะครับใส่ทีหลังสุดได้เลยนะอันนี้ผมอาจจะไม่ประกอบนะในคลิปนี้เพราะว่าดูคลิปอ่ากรงหนูสองชั้นก็ได้ประกอบให้ดูแล้ว อ่าอุปกรณ์มันจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าจะเริ่มยังไงในการประกอบก่อนนะครับขั้นแรกเอาพวกอุปกรณ์ด้านในเนี่ย เอาออกไปก่อนเลยโอเคเอานี้ออกไปด้วย สิ่งที่เราต้องทำก่อนนะครับคือตั้งฐาน และเอาตะแกรงนี่แหละสำคัญที่สุดแล้วครับอ่ะเอามาก่อนใช่ไหมจากนั้นก็ทำการ แยกออกมาแล้วก็ให้มันเป็นอย่างเงี้ยครับ พอหลังจากเราแยกเสร็จนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับเหมือนกับทุกคลิปเนาะก็เอาอันเนี้ยมันจะมีแง่งแบบเนี้ยนะครับก็หันออกนะครับเพราะว่ามันจะต้องใส่อันเนี้ยด้านบนเนาะเอาไว้เกี่ยวอย่างนี้แบบแบบนี้นะครับอ่าจากนั้นก็ทำการแบบสลับฟันปลาเนาะเช่นเดิม ปึ๊บอ่าประกอบแป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับอ่าแล้วทีนี้เราก็ต้องทำการเช็คด้วยนะถ้าด้านหน้าก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือสำหรับด้านหน้านะ อ่าต้องเลื่อนขึ้นอย่างนี้นะคือไม่ใช่กลับหัวนะโอเคเรียบร้อยพอเสร็จปั๊บก็เอาฐานมาแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับแต่ก่อนใส่มันจะมีตรงนี้เห็นป่ะคือมันจะเหมือนมีล็อกอยู่ตรงนี้ครับ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับทำการเสียบเข้าลงล็อกได้เลยนะ โอเคครับหลังจากประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยพร้อมฐานเรียบร้อย สิ่งที่เราต้องทำต่อนะครับก็คือต้องเอาอันเนี้ยชั้นมานะครับนี่เลย แล้วก็เอาบันไดมาใส่นะครับอ่าส่วนบันไดเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำการกดนิดนิดนึงนะครับกดนิดนึงปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปครับ อ่าเรียบร้อยแล้วทีนี้หน้าตามันก็จะเหมือนชั้นแล้ว ทำสองอันนะครับ เรียบร้อยเราได้แล้วสองชั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการใส่ลงไปเลยครับโอเคชั้นแรกประกอบเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็คือชั้นที่สองต่อได้เลยอันนี้คือหน้าตาที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะพอหลังจากทุกอย่างเสร็จปั๊บนะครับก็เอาอันเนี้ยทำการใส่เข้าไปได้เลยแล้วก็พร้อมกับอันนี้นะครับแต่คำแนะนำคือเอานี้ออกก่อนแล้วอันนี้ใส่ทีหลังนะเพราะว่ามันจะได้พอดีกันนั่นเองอ่าเดี๋ยวใส่แป๊บนึงนะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในการข้างบนเนาะเสร็จที่เหลือก็เอาเนี้ย ใส่ได้เลยทีหลังนะจากนั้นก็เอาบ้านเนี่ยมาใส่ นั่นเองเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแต่ใส่นี้ก่อนก็ได้นะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อ่าประกอบปุ๊บกดแรงนิดหน่อยโอเคเรียบร้อยครับวางจบครับสำหรับกรงหนูสามชั้นแบบใหม่นั่นเองที่เพิ่งมาทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียกันบ้างนะฮะข้อดีของมันก็คือประหยัดเนื้อที่อันนี้แน่นอนอยู่แล้วและราคาก็ไม่เกินสามร้อยซึ่งมันไม่ได้แพงเลยนะต่อมาก็คือในส่วนของไอ้กรงเนี้ยมันสามารถเลี้ยงได้หลายแบบนะครับก็คือหนูบอกไปแล้วแกสบี้ก็เลี้ยงได้นะแกสบี้สำหรับหนึ่งตัวพอนะและอากระรอกชูก้าเลี้ยงได้เลยแต่ไม่แนะนำให้เป็นพันธุ์ใหญ่หรือพันธุ์ใหญ่ก็ได้แต่ว่าน้องที่บ้านไม่ดื้อถ้าตัวไหนดูแล้วบ้านไม่ดื้อไม่ซนใส่แล้วเพื่อให้นอนเท่านั้นน่ะ ไม่มีปัญหาครับสามารถใช้ได้เหมือนกันราคาสองสามร้อยอ่ะต่อมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างเนาะข้อเสียก็คืออันนี้มันเป็นตะแกรงหมายความว่าเป็นสนิมได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ย อ่าสำหรับไอ้ตรงเนี้ยบริเวณข้างๆเนี่ยมันคมครับคำแนะนำที่กระรอกบอกว่าเลี้ยงได้คือได้ครับแต่ว่าถ้าเลี้ยงกระรอกคำแนะนำหาดินน้ำมันหรืออะไรมาอุดตรงนี้ไว้เพราะว่ามันเป็นช่องระหว่างรอยตรงนี้ครับมันคมมากถ้าน้องวิ่งขึ้นวิ่งลงอาจจะคูดท้องและเลือดออกนะครับดังนั้นก็ถ้าใช้กรงนี้เลี้ยงกระรอกเอาดินน้ำมันมาอุด ให้ครบสี่ด้านนะครับมีเท่านี้แหละที่เหลือก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับตัวกรงหนูสามชั้นรีวิวป้ายยา